โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาอัปเดต ตัวกราฟิกการ์ดนะผม เป็น พันห้าสิบ ครับผม ตัว GPU ในตัวการ์ดจอที่มันไม่มี ใส่ใส่เสียบไฟเลี้ยงแยกแล้วครับผม มันใช้ไฟถ้าตัว exp gdc ตัว ตัวการ์ดแบบนี้ ก็คือมันจะใช้ไฟจากสาย CPU ครับผม อ่า มัน ทับทับกันอยู่นะ สายสาย CPU สี่ pin อ่า เข้าใช้ได้เลยเนี่ย ตอนนี้กำลังติดตั้งไว้ driver driver เดี๋ยวเราเลือกเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเวอร์ชันอะไรก็ได้ที่มันเป็น ดับเบิลยู เอช ที แอล ที่ Microsoft Certificate อ่า ผมเลือกเป็น อ่า Graphic Only นะ เมาส์หายว่ะ โอเค Express Install ไปเลย มัน install เยอะอยู่แล้วของ NVIDIA เปิดไฟหนึ่งว่าความ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวเราอัปเดตว่าเล่นเกมได้เปล่า โอเคครับผม อัปเดตครับผม ของผมอ่า อ่าอย่างอย่างที่บอกไปว่าใช้ตัว exp gdc ครับผม แล้วก็ NVIDIA GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ผม install driver ตัวนี้ ตัวนี้ ติดโค้ดสี่สามนะผม ก็คือ driver มันจะไม่ทำงาน เดี๋ยวว่า แล้วก็ใช้วิธี fix ตอนนี้ทำงานละ วิธีแก้ไขคือตามลิงก์นี่เลยครับผม eGPU เดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้คลิปก็ไปสมัคร อ่าผมขอไม่ให้ตัวโปรแกรมไว้นะ ให้คุณสมัครแล้วก็มาดาวน์โหลดเอง วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับผม ตามนี้เลย ก็คือได้ไฟล์มาก็ แตกไฟล์ zip ออกมาแล้วก็ รันไฟล์ bat นี่ NVIDIA NVIDIA eGPU สี่สาม fix bat คลิกขวา run as administrator แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาเลย ผมผมรันปุ๊บไม่ทันได้กดอะไรมันก็ fix เนี่ยเขาก็ทำตามขั้นตอนที่บอก มันก็ fix ก็ อ่า ก็คือเราเรารู้ไงว่าเราติดโค้ดสี่สาม ก็ไปดูที่ Device Manager นะครับ ซึ่งตอนนี้มันหายละ มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจ แต่มันก็เพราะว่าหลังจากที่เรา install driver เสร็จ แล้วก็ภาพภาพสเกลภาพมันจะ อ่าไม่ไม่เป็นอย่างนี้ไม่เป็นมาเป็น พี ไม่สามารถปรับได้อะไรเงี้ยก็คือ driver มันไม่ทำงาน ก็ผมคลิกขวารันไฟล์ก็ fix ได้เลย ใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวไป test เกม มาต่อด้วย test เกมนะครับผม ก็เล่นได้ full screen โอเค ความร้อนความร้อน ปกติ